สวัสดีครับวันนี้พามาดูทีวีนะครับ ที่สัญญาณ ดาวเทียมไม่มีสัญญาณ นี่มันขึ้นไม่มีสัญญาณ แล้วก็ตุก เรากดดูที่รีโมทนะครับ info เห็นระดับสัญญาณ กระชากหาย ตัวนี้น่าจะเป็นที่สายนะครับเพราะที่บ้านมีหลายจุด แต่ที่อื่นไม่ไม่เป็นนะครับ อันดับแรกเราต้องเช็คสายย้อนกลับไปก่อนว่าตัวสายมีปัญหาหรือเปล่า หรือดูที่ขั้วด้านหลัง ของทีวี
ตอนนี้หน้าเซ็ตเต็มมากนะให้ว่าคุณแม่โทรมาก่อนคุณเปียเปลี่ยนใจ แถมห้า แถมเอา
อืม สายมีอะไรสกปรก เหมือนมีอะไรสกปรก เหมือนมีเศษแมลงนะครับเข้าไปเมื่อกี้ เอาออกแล้ว ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า นะครับหายแล้วครับตกลงเป็นที่ตัวแจ็คด้านหลังนะครับ เหมือนมีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไป ทำให้ตัวชีนกับตัวทองแดงแตะกัน ทำให้สัญญาณวิ่งขึ้นวิ่งลง อีกกรณีหนึ่งคือไอ้สายมีปัญหานะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน ให้เราเช็คสายไปถึงต้นตอนะครับ ว่ามีปัญหาหรือเปล่า ก็น่าจะใช้ได้ เราลองเช็คช่องอื่น
นะ เดี๋ยวเราตั้งวง เจ๊เหวา
ตัวชีนนะครับของของตัวสายนะครับมันจะมีสายตัวชีนกับตัวทองแดง
เราเหมือนเจ๊เหวาได้ทองได้หยก ก็เลยเริ่ม
ชีนตัวนี้ เมื่อกี้มันไม่มีเลย มันจะมีตัวชีนด้านนอกกับตัวทองแดง ตัวชีนก็หายหมด ถ้าเป็นอย่างนี้เราให้ปอกใหม่นะครับ แล้วก็ ให้เหลือตัวชีนไว้เยอะอย่าอย่าปอกให้ตัวชีนหลุดออกหมด จะมีตัวชีนเป็นลวดๆสีสีเงินด้านข้างนี่ครับ ต้องเอาเหลือไว้ให้เยอะที่สุด ก็ทำให้ตัวนี้มีปัญหาเหมือนกัน โอเคครับเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เขาต้องรับเสาตะเปลือก